บทที่หกสิบเอ็ด คืนรัก เจ้าขาให้ต้อมเดินเที่ยวด้วยคนนะคะ ดาราพรเอ่ยอ่อนหวาน กลากเข้าไปจับมือถือแขนอย่างสนิท เชิญฮะ ยอดขวัญถอยให้เด็กสาวเดินกลาง เป็นไงคะนะเต็ม อากาศเย็นสบายดีนะคะ เด็กสาวเริ่มขึ้นก่อน ก็อย่างนั้นแหละเธอ หญิงสาวตอบเรียบๆ พลางเดินเลี่ยงไปเสียทางอื่น นั่นนะเต็มจะหนีไปไหนล่ะคะ อย่าเพิ่งไปสิคะ อยู่คุยกันก่อน ต้อมเชิญแต่ปาก ส่วนในใจนั้นยินดี เชิญเธอเถอะจ้า ฉันจะเข้าครัว เต็มดวงตอบ อ้อ คุณนายมา สวัสดีครับ ยอดขวัญเอ่ยทักทายคุณนายจันทร์ผู้เดินมาเยี่ยมถึงเรือนพัก ค่ะ ฉันเองพ่อคุณ เป็นไงคะ พักอยู่ที่นี่ได้รับความสะดวกสบายดีอยู่หรือคะ มีอะไรบกพร่องแล้วก็โปรดให้อภัยด้วย จันตอบ ไม่เป็นไรมิได้ครับ ผมได้รับความสะดวกสบาย ทุกอย่างไม่มีอะไรบกพร่องมิได้ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณอย่างที่สุด คุณนายสบายดีเหรอครับ ผมไม่ค่อยได้พบเลย เขาถาม ฉันก็เรื่อยๆแหละค่ะ แต่คนแก่นี่คะ จะออกมายุ่มย่ามก็เป็นเรื่องรำคาญเปล่าๆ นางจันว่า โธ่ คุณนายคิดไปเองนะครับ ญาติผู้ใหญ่ย่อมเป็นที่นับถือของลูกหลาน เป็นที่รวมวงตระกูลยังไง ยังไงยังไงเสีย ก็ต้องเป็นที่รักที่เคารพเสมอล่ะครับ ยอดขวัญตอบ ขอบใจพ่อ ขอบใจเหลือเกิน แต่ที่นี่น่ะ ไม่มีใครเขาค่อยคิดอย่างเจ้าหรอกค่ะ จันขอบใจ เอ่อ ยอดขวัญเอ่ยปากจะตอบ แต่ดาราพรได้วิ่งเข้ามาหา ยายจ๊ะ ตาเหมือนมาแน่จ้ะ ตาเหมือน ไอ้เหมือนเหรอ นางจันหันมาถาม ครับ คุณนายใหญ่ เป็นไง เหตุการณ์เรียบร้อยดีเหรอ ครับ เรียบร้อยดีครับ เหมือนตอบ นี่นางมามันหายไปไหน อยู่ในครัวครับ เขาทำกับข้าวอยู่ครับ แม่เดือนล่ะ จันถาม รับประทาน ไม่ทราบครับกับผม แต่คงจะอยู่บนตึก เหมือนตอบ อะไรวะ พอถามว่า แม่เดือนล่ะ จันถาม รับประทานไม่ทราบครับกับผม แต่คงจะแต่เห็นคงจะอยู่บนตึก เหมือนตอบ นี่ฉันอ่านไม่ผิดนะ ต่อไปนะ เออนี่ และแม่เต็มคนสวยของฉันละยะ นางจันถาม เธอเข้าไปในครัวแล้วล่ะครับ อ๋อ ไปช่วยนางมาเหรอ มา เราไปในครัวกันเถอะ จันชวน ในครัวมันร้อนครับ คุณนายใหญ่ อย่าเข้าไปเลยครับ เหมือนตอบ เอ๊ะ ไอ้นี่ อวดสู่รู้ เดี๋ยวเธอเอง ข้าจะไป เองจะมาห้ามอยู่ทำไม จันส่งเสียง เออ ถ้าเช่นนั้นก็เชิญตามสบายเถอะครับ เหมือนยอมแพ้ ถูก มันต้องพูดอย่างนี้ถึงจะถูก คนเรามันต้องรู้จักฉลาดบ้างสิวะ นี่อะไร จะต้องให้นั่งจ้ำจี้จ้ำไชกันอยู่เรื่อยได้นี่ นายจะไป เราก็จะไปคัดค้านมันก็ผิดสิ จำไว้ จันว่า ครับผม เหมือนรับคำ พางเดินไปยังครัวไฟทั้งคณะ อ้อ คุณนายใหญ่มา ดิฉันกราบเจ้าค่ะ ยายมาเห็นก่อนก้มลงกราบ เออ ไหว้พระเถอะ อ้อ คุณแม่ วันนี้แข็งแรงดีนี่คะ ว่าไงลูก เต็มว่าคุณแม่แข็งแรงดี เดินออกมาตรวจบ้านได้ แม่ร้อนลูก อยู่ในห้องมันอบอ้าวนัก เลยเดินออกมารับลม จันตอบ พี่เดือนเขาเห็นเข้าเขาจะว่าเอานะคะ เขาไม่ชอบให้คุณแม่ออกมาออกแขก เต็มดวงทัก ช่างหัวมัน มันจะว่าก็ช่างมันเถอะ เพราะว่าไอ้เราเป็นแม่จะอยู่ในโอวาทลูกเกินไป โลกก็จะติฉินนินทาได้ จันตอบลูกสาว เชิญนั่งสิคะ คุณแม่ ยืนนานๆเดี๋ยวเป็นลม เต็มดวงลุกจากที่เพื่อให้ที่นั่งมารดา จ้ะ จ้ะ เธอไม่ต้องเป็นห่วงแม่หรอก เชิญตามสบายเถิด แม่กำลังจะไปต่อต่อไปอีก เหมือนเอ้ย แกมาไปกับฉันหน่อยมา จันไม่แวะครัว ครับผม เหมือนเดินตาม นางจันนำทางไปกระท่อม ส่วนยอดขวัญกับดาราพรนั้น หยุดอยู่แค่สวนดอกไม้ พอใกล้กระท่อมก็ได้ยินเสียงร้องลั่น โอ้ย คุณพระช่วยด้วยเถิด ข้าอยากตาย ข้าอยากตาย อยู่ทรมานเหลือเกิน คุณพระช่วยลูกด้วย ทรมานแท้ๆ ปวดหัว ปวดหัวอีกแล้ว โอย โอย เสียงตาพ่วงตะโกนร้อง ไอ้พ่วงมันยังไม่ตายอีกเหรอ จะเอามันไว้ทำไมนะ แปลกจริงๆเชียว ทิ้งให้คารังคาซังอยู่ได้นี่ จันถาม คุณนายท่านเกรงตำรวจเขาจะยื่นมือเข้ามาเกี่ยวข้องนะสิครับ เราจะทำอย่างนั้นมันค่อยๆตายไปทีละน้อย ไม่มีใครสงสัยอะไรครับ เหมือนตอบ งั้นเหรอ เออ นี่แน่ แกลองเปิดกระท่อมหน่อยสิ ข้าอยากรู้ว่ามันจะยังจำข้าได้ไหม อย่าเข้าไปเลยครับ คุณนายใหญ่ เหมือนเตือน เอ บอกข้าว่าข้าจะเข้า เอ ไอ้เหมือนนี่ จันตวาด ครับผม เปิดเดี๋ยวนี้แหละครับ ใคร ใคร ใครมา ใครเข้ามา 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 พ่วงถามซ้ำซาก ไอ้พ่วง ใครวะ ใครเรียกไอ้พ่วง ใคร ใครเรียก ท่านเหรอครับ ท่านเด่น ท่านเด่นครับ ผมอยู่นี่ โอย ผมปวดหัว โอย พ่วงรำพัน ไอ้พ่วง หันหน้ามาทางนี้สิ ใคร ใคร ใครน่ะ ใครจะมาเอาชีวิตข้าเหรอ ไม่เอา ข้ากลัว ข้าไม่เล่นด้วยนะจะบอกให้ โอ้ย ก้านดำก้านแดง ไม้สั้นไม้ยาว พ่วงไม่รู้สึกตัว เออแน่ เป็นเอามาก ไม่รู้จักคนเลยนี่ กิริยามันก็เหมือนไม่ใช่คนดีแล้ว ดี อีกหน่อยตายไป เราจะได้ไม่มีใครรู้ความจริง จริงไหมเหมือน จันว่า จริงครับผม เหมือนรับคำ แม่เดือนเขาเคยเยี่ยมกลายมาบ้างไหม จันถาม ไม่เคยเลยครับ เอ แปลก ตัวตั้งต้นไว้แล้ว ไม่รู้จักมาต่อเติมเสริมส่งให้เสร็จ จะปล่อยให้มันอยู่อย่างนี้น่ะ ฉันไม่เห็นดีด้วยหรอกนะ จันออกความเห็น ครับผม เราไปเที่ยวเขามอกันไหมล่ะ ไอ้เหมือน แล้วแต่ท่านสิฮะ ผมเป็นผู้ตามก็ได้แต่ตามไป ไอ้เหมือนตอบ งั้นไปเขามอกัน ฉันอยากดูที่ฝังศพคุณหญิงเขาด้วย จันกล่าว เชิญครับ เชิญขึ้นไปเลยครับ เหมือนตามใจ เพราะรู้ดีว่าถ้าขัดคอแล้วเป็นเกิดเรื่องอีกแน่ๆ นี่ แม่เต็ม เธอเห็นแม่ไหมจ๊ะ ท่านไปทางไหน เดือนถามน้องสาว เมื่อกี้ท่านเข้ามาในครัวเดี่ยวเดียวค่ะ เห็นว่าจะไปดูตะพ่วงคนบ้า เต็มดวงตอบ อ๋อ งั้นฉันจะตามไปเดี๋ยวนี้แหละ ออกมาแล้วก็ยุ่มย่ามเพ่นพ่านอย่างนี้แหละ เดือนว่า วันนี้ก็เรียบร้อยดีนี่คะ งั้นเหรอ งั้นก็ค่อยยังชั่วหน่อย กลัวเหลือเกิน เดี๋ยวจะไปทำขายหน้าเจ้าเขาแล้วก็ อายเขาตายทีเดียว เดือนกลัว เจ้าเป็นคนดี ไม่น่าอายแกหรอกค่ะ เต็มดวงตอบ ทำไม เธอไม่อายเขาเหรอ ตายจริง เดือนตกใจ ไม่อายหรอกค่ะ แกเป็นกันเองกับเราเหลือเกิน เหมือนพี่เหมือนน้อง น่านับถือมาก ก็ทำไมไม่รักเขาล่ะ พี่สาวประชดให้ อุ๊ย เรื่องความรักนั่นน่ะเหรอคะ น้องโกรธกับมันแล้วล่ะค่ะ อย่าไปพูดถึงอีกเลย น้องสาวห้าม นี่ แม่เต็ม วันนี้พี่ไปบ้านพี่สินเข้ามาแล้วล่ะ เดือนเล่า พี่เดือนคะ กรุณาพูดถึงเรื่องอื่นดีกว่าค่ะ เรื่องที่เกี่ยวกับพี่สิน น้องไม่ต้องการฟังแล้วล่ะค่ะ กรุณาเห็นใจน้องบ้าง เต็มดวงขอความเห็นใจจากพี่สาว นี่น้องเต็มจ๊ะ คะ พี่จะบอกอะไรให้ อะไรคะ พี่เดือนซื้อเสื้อมาใหม่หรือคะ หรือว่ามีเครื่องสำอางทันสมัยตกเข้ามาใหม่เอี่ยม เต็มดวงถามพี่สาว ไม่ใช่ เกี่ยวกับวังกุหลาบ พี่สาวว่า โธ่ น้องไม่ฟังค่ะ ไม่อยากฟังและไม่สนใจ เต็มดวงแทบร้องไห้ ฟังเถอะน้อง ไม่เป็นอะไรหรอก เดือนว่า น้องขืนฟัง ขืนเอาใจใส่ เดี๋ยวใจน้องก็เกิดทรยศพี่เดือนขึ้นมาจะว่ายังไงกันล่ะคะ เธอว่า ก็จะเป็นไรไปล่ะ คือว่าพี่จะเล่าให้ฟัง น้องไม่รู้อะไร พี่สินน่ะ เวลานี้เขาอยู่บ้านหลังเท่ารูหนู พอพี่ไปถึงทำอะไรรู้ไหมล่ะ ต้องกวาดเรือนถูเรือน ต้องทำกับข้าวกินกลางวัน พี่สินรับอาสาล้างชาม ล้างชามเสร็จ พี่สินก็ต้องรีดผ้าของตัวเอง รีดเป็นเสียเมื่อไหร่ล่ะ เตารีดเล่นงานเสียหลายแผล พี่ต้องช่วยแก โอ๊ย ไม่ไหวแล้วแม่เต็ม พี่สาวบอกศาลา อ้าว ทำไมล่ะคะพี่เดือน โธ่ พี่เดือนอย่าทิ้งพี่สินนะคะ น้องสาวเตือน โอ๊ย ใครจะทนไหว งาน งาน ตั้งแต่เช้าจนเย็น กำเวรจะตาย พี่เหรอ เคยนั่งแต่ชี้นิ้วมาเกือบยี่สิบปี จะมาจับทำอีก มันก็แก่เกินไปซะแล้ว พี่เหนื่อยเหลือกำลัง เดือนบ่น โธ่ พี่เดือนคะ แรกๆอ่ะ ไม่เคย ก็คงเป็นไปบ้างละค่ะ แต่นานๆไปก็ชินเอง ความรักนะคะ พี่เดือน ความรักต้องสำคัญที่สุด เรื่องเหนื่อยเรื่องหนักนั้นน่ะเป็นเรื่องปลีกย่อยละค่ะ น้องสาวว่า ไม่เอาละ พี่คืนให้เธอละ พี่ไม่เอาแล้ว ขืนแต่งงานด้วยเป็นอกแตกตาย สามปีเท่านั้นต้องหัวขาวหลังโกงแน่ เดือนบ่น โธ่ พี่เดือนคะ น้องสาวว่า อย่า อย่ามาสอนพี่ดีเลย เธอก็เหมือนกันนั่นแหละนะ ลองไปผจญภัยดูบ้างสิ เดือนบ่นต่อ พี่เดือนจะตัดใจทิ้งพี่สินง่ายๆเหรอคะนั่น เต็มดวงถาม พี่รักพี่สินจริงๆ แต่จะให้เอาตัวไปลากถูอย่างนั้น พี่ทำไม่ได้ พี่สินหรือก็ต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง จะไม่ทำงานก็ไม่ได้ ดังนั้นเราจึงเปรียบเป็นเหมือนเส้นขนานกัน จะมาพบกันอีกไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นก็ขอคืนให้เธอล่ะ คืนจริงๆหรือคืนเล่นๆคะ คืนจริงๆเล่นๆน่ะมันยังไงกันจ๊ะ คือเดี๋ยวพี่เดือนคืนน้องชั่วคราว พอคิดถึงขึ้นมา เดี๋ยวก็จะเอาคืนไปอีกแล้วค่ะ เต็มดวงว่า ไม่เอาล่ะ เอาไปเลย วาสนาของพี่สินกับพี่น่ะ ไม่เคยอบรมกันมา เพราะเงินตัวเดียวเท่านั้นที่ทำให้พี่กับพี่สินร่วมชีวิตกันไม่ได้ เฮ้อ นั่นแหละ สรุปความว่าพี่ยกให้เธอ แล้วพี่ไม่เกี่ยวข้องอีกนะคะ เต็มดวงกลัว จะเกี่ยวก็ฉันพี่ฉันเนจะเกี่ยวก็ฉันพี่ฉันน้องแล้วล่ะจ้ะ เดือนตอบ แน่นะคะ เต็มดวงคาดคัน แน่สิ ว่าแต่เธอน่ะ จะทนลำบากได้เหรอ พี่สงสัยเหลือเกิน เดือนถามน้องสาว ลองดูน้องสิคะ ทนได้ไม่ได้ ก็คงทราบกันในวันสองวันนี้แหละค่ะ อ้าว แหม หูทิพย์เหลือเกิน พอพูดถึงก็มาทีเดียว พี่เดือน จะพูดอยู่พูดกับแก หรือจะให้น้องจัดการคะ พอดีสินทองเดินเข้ามาบ้านพอดี หมู่นี้เขาเดินมาไม่ใช่รถยนต์เหมือนเมื่อแรกๆ เธอจัดการเอาเองเถอะจ้ะ พี่ชักกระดากแก เดือนตอบน้อง งั้นพี่เดือนอยู่ในนี้แหละนะคะ น้องจะออกไปรับหน้าแกเอง เต็มดวงกล่าวหน้าแจ่มใส จ้าจ้าเชิญเถอะ เชิญตามสบาย เดือนบอกน้อง เต็มดวง เดินออกไปรับหน้าคนรักที่กลับคืนมาเป็นของตัวเองดังเดิม พาไปนั่งคุยที่ใต้ต้นไม้เงียบสงัด เต็มดวงของผม ทำพูดดีไปเถอะค่ะ เดี๋ยวพี่เดือนได้ยินเข้าเราจะแย่นะคะ ช่วยไม่ได้ เต็มจ๋าก็พี่รักเธอ พี่เดือนรักพี่สิน เออ แล้วเราทำยังไงกันดีละจ๊ะ เออ เราไปหาที่เย็นๆนั่งคุยกันดีกว่านะจ๊ะ โน่นค่ะ เรือนกลางศาลนั่นก็เย็นดี แล้วก็ร่มด้วย เดือนชวน ไปสิจ๊ะทูลหัว สินทองตอบ ดู ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ พี่สินแล้วก็ เต็มดวงว่าให้เข้าให้ พี่คิดถึงเธอทั้งวันทีเดียวนะ เต็มดวง สินออด ทั้งทั้งที่พี่เดือนอยู่เคียงข้างนั่นเหรอคะ เต็มเยา เคียงข้างกันทำงาน แต่พี่ไม่มีความสุขเลย มันแสบในอก พอเห็นหน้าคุณเดือนครั้งไร ก็แปลบในหัวใจทุกที คิดถึงเต็มดวง ค่ะ เพราะคนดี ทำไมไม่มาหาเสีย เมื่อสองสามปีที่แล้วก่อนโน่นล่ะคะ จำเพาะเจาะจงตอนเศรษฐีเด่นตายแล้ว ก็ต้องเป็นเช่นนี้แหละ จะโทษใครเขาได้ พี่ไม่โทษใครหรอกจ้ะ เป็นวาสนาของตัวเองน่ะ สินทองรำพัน ค่ะ คนเราวาสนาก็เป็นส่วนสำคัญมากเหมือนกัน เอาค่ะ ถึงที่แล้ว พี่รักเธอ เต็มดวง สินทองเริ่มทันที เต็มก็รักพี่สิน รักมาตั้งแต่พี่สินไม่เคยเหลียวแลเต็มเลย เธอต่อว่า เจ้าล่ะ โอ๊ย เจ้าเป็นคนดีมากค่ะ ทราบไหมคะ เมื่อกลางวันเธอยังปลอบใจเต็มเลย เธอว่าเต็มโชคดีที่พี่สินรัก พี่สินเป็นคนดี เต็มว่าพี่สินมีพี่เดือนแล้วจะมารักเต็มได้ยังไง เจ้ายังหัวเราะและยายว่ายังไงเสียพี่สินก็ต้องเลือกเต็ม ต้องไม่ตกลงกับพี่เดือนหรอก แกว่ารักแท้ย่อมหาทางของมันเองได้ เต็มดวงเล่า ใช่ ถูกต้องของเขาแล้วล่ะ แน่ค่ะ พี่เดือนเธอจะให้โอกาสน้องไปลองชีวิตบ้านของพี่สินบ้าง แต่น้องว่าน้องทำได้แน่ๆ โธ่ ก็เรามีรักแนบใจ อยู่ไหนก็เป็นสุข ใช่ไหมคะ ใช่จ้ะ ถ้าทนได้และทนได้ เราก็ไม่ต้องจากกันชั่วชีวิต อ๋อ แน่ค่ะ เราจะต้องไม่จากกันชั่วชีวิตนี้แน่นอน เพราะต้องทนทำงานหนักได้ เพื่อความรักของเรา น้องทนได้ ชื่นใจ สินทองเรียกค่าทำขวัญหัวใจ ไอ้หนูเอ้ย อยากไปไหนหรือ วิทูลถาม ตามใจคุณวิทูลเถอะฮะ ผมเป็นคนอาศัยใบบุญ เท่าที่กรุณาแค่นี้ ก็แสนจะปลาบปลื้มเป็นพระคุณที่สุดแล้ว ไอ้หนูตอบ เออ เออ พอ ไม่ต้องขอบใจให้มากไปหรอก งั้นฉันจะพาแกไปดูว่าวสนามหลวง ชโย ไอ้หนูตะโกนด้วยความดีใจ บะ ตะโกนเสียตกอกตกใจเชียว ไอ้หนู วิทูลว่า ขอโทษฮะ ผมดีใจ ผมชอบดูว่าว แล้วก็กินไก่ย่าง ไอ้หนูตอบ อ๋อ ดูแล้วก็กิน ก็ดีนี่ ไอ้ฉันก็ชอบดวด และดูว่าวเหมือนกันแหละ พอไปกันได้ วิทูลชอบใจ คุณวิทูลฮะ ไอ้หนูเรียก หืม คุณวิทูลอกหักหรือ ไอ้หนูถาม ทำไม แกถามทำไม ผมเห็นคุณวิทูลไม่สนใจกับผู้หญิงเลยนี่ครับ ถึงสงสัย ไอ้หนูว่า ก็คนในบ้านมันญาติฉันทั้งนั้นนี่แก ขืนไปชีกอก็ต้องฟ้าผ่าตายนะสิ พูดอะไรก็ไม่รู้ ไอ้หนูเอ้ย คุณวิทูลมีคู่รักแล้วเหรอฮะ ไอ้หนูซัก มีแต่ผู้หญิงถูกใจ แต่ยังไม่เป็นคู่ เพราะยังเลือกยังไม่ได้ วิทูลตอบ อายุมากแล้วนะฮะ ไอ้หนูเตือน ก็มันหนักอะไรแกล่ะ ผมเห็นคนสวยอยู่คนหนึ่งฮะ ใคร อยู่ที่ไหน เจ้าแสงคำฮะ อยู่เมืองเหนือ เอาไว้ให้เจ้าน้อยเขาเถอะ วิทูลว่า เจ้าเขาเคยปฏิเสธกันมาแล้ว ว่าไม่ได้ก็เผื่อผิดหวังแม่เต็มก็คงหันไปหา วิทูลตอบ โธ่ก็คุณต้อมยังอยู่ทั้งคน ทั้งสาวทั้งสวย แล้วก็หวาน สุทัศน์ว่า หวานเฉพาะเจ้าน่ะสิ แกเองก็โดนบทเสียแบนไม่ใช่เหรอ เขาว่า ผมไม่ถือหรอกฮะ เป็นเรื่องของอารมณ์ ถ้าแกเป็นผู้ใหญ่ อีกหน่อยก็คงจะไม่มีอะไร ไอ้หนูตอบ ไม่แน่นัก มันแข็งทั้งตัวนี่หว่า แหม มีหลานอย่างยายต้อมนี่ อยากขอยืมพี่เดือนมาเป็นลูกสักวัน จะเคี่ยนให้ก้นลายทีเดียว เขาพูดจริงๆ แกเป็นเด็ก โดนตามใจ มีทั้งเงิน มีทั้งรูปสวย แล้วก็ดูหนังฝรั่งบ่อยๆ ก็เลยเป็นอย่างนี้ละฮะ สุทัศน์แก้ให้ โอ๊ย ทำไม แต้มมันไม่เป็นล่ะ แต้มน่ารักมาก เป็นผู้ชายก็จริง แต่เรียบร้อยเป็นระเบียบ ไม่ถือเขาถือเรา ขี้สงสารคน วิทูลเล่า แหม ผมอยากเห็นจริงๆ ไอ้หนูกระตือรือร้น อีกไม่กี่วันก็คงกลับมาบ้านแล้วละมั้ง คงได้พบแน่ ถ้าเราไม่ออกจากบ้านไปเสียก่อน เขาบอก ฮะ ผมต้องอยู่พบแต้มเสียก่อนให้ได้ สุทัศน์รับคำ เฮ้อ กลุ้ม นางเที่ยงนั่งถอนใจเฮือกเฮือกอยู่พักใหญ่ ยังไม่พอใจลุกขึ้นจับโน่นโยนนี่ต่อ อ้าว แม่เที่ยง นั่นอะไรน่ะ อยู่ๆก็ลุกขึ้นขว้างโน่นขว้างนี่ แล้วก็ถอนใจ เรื่องอะไรน่ะ ดังมาถึงนี่เชียวละ สามีถาม เป็นห่วงคุณหนู เที่ยงตอบห้วนๆ โธ่ มาอยู่ตั้งนาน เกิดจะมาเป็นห่วงตอนนี้ ไม่เป็นไรหรอกนา อย่าคิดอะไรให้มากไปเลย บางขัด คุณนายก็เงียบหายไปเลย ไม่ยักลงมากรุงเทพ เที่ยงกินแถวไปถึงนาย อ้าวอ้าว แม่เที่ยง แม่เที่ยงพูดอะไรอย่างนั้นล่ะ ถึงคุณนายมา เราจะได้รู้วิธีใด เราจะรู้ได้วิธีใด ก็ไม่มีทางรู้แหละ นอกจากจะเดินไปพบหน้ากันจังๆ บางคาน หนังสือพิมพ์ก็คงจะลงข่าวขึ้นมา เที่ยงตอบพานๆ อะไร คนธรรมดาลงมากรุงเทพ หนังสือพิมพ์เขาไม่เอาไปลงข่าวหรอก มีอะไร ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนี่นา สามีตอบ คุณนายน่ะ ถ้าจะลืมลูกเสียแล้วกะมั้ง เที่ยงบ่น พูดอะไรอย่างนั้น แม่น่ะ ถึงจะลืมลูก จะลืมลูกไม่มีเสียหรอก แม่เที่ยง เจ้าใหญ่ของฉันสิ คงลืมเจ้าน้อยสนิท อ้าว ทำไมล่ะ ก็อยู่ด้วยกันนี่ คงลืมด้วยกันแล้วนั่นแหละ บางว่า เจ้าน้อยเป็นผู้ชาย ลืมไม่เป็นไร แต่คุณหนูเธอเป็นผู้หญิง นะพ่อบางนะ เที่ยงเถียง ก็คุณนายแกก็รู้นี่นา ว่าแม่เที่ยง ก็คุณนายแกก็รู้นี่นา ว่าแม่เที่ยงไว้ใจได้ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะสิ ลงมาคนเดียวก็ไม่ไปอย่างหนึ่ง บางครั้งก็ได้ แหม ฉันกลุ้มเหลือเกิน กลุ้มจนคิดอะไรไม่ถูก เที่ยงถอนใจต่อ เอ ทำไมอยู่ดีๆ ถึงเกิดมาคิดกลุ้มเข้าได้ แปลกนี่ แม่เที่ยง สามีถาม ฉันกลัวคุณหนูจะไปถูกเขาจับได้ว่าเป็นผู้หญิงนะสิ เที่ยงอธิบายเหตุผล โอ๊ย พอรู้ ก็แกจะหนีมาหาเราไงล่ะ ไม่ต้องกลัวหรอกเรื่องเนี้ย บางตอบ ก็เผื่อเขาจับได้แล้วกักกันไว้ล่ะ เที่ยงว่า ก็กลัวอย่างนั้นเหรอ แม่เที่ยงจ๋า อย่ามาจ๋ามาเจอนะ ยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่ด้วย เที่ยงพาโลไม่เลือก ฉันจะเข้าไปในบ้านนั้น ไปฟังข่าวให้เอาไหมล่ะจ๊ะ เออ เที่ยงหัวเราะออก ดี ดีทีเดียวจ้ะ เพราะบางคนดีดีของเที่ยง แหม อย่างนี้สิจ๊ะ น่ารักเหลือเกิน แม่เที่ยงเป็นยอดรักของฉันนี่ กลุ้มอกกลุ้มใจ หน้าที่สองสามีที่ดี ต้องหาทางแก้ไข จริงไหมจ๊ะ เมียจ๋า ขอชื่นใจทีจ้ะ บางตอบ เจ้าคะ พรุ่งนี้เจ้าพาต้อมไปสวนของเจ้าอีกทีนะคะ เด็กสาวออด ทำไมครับ ต้อมจะนุ่งกางเกง สวมรองเท้าสปอร์ต จะแต่งตัวสำหรับไปเดินท้องร่องค่ะ แล้วก็จะช่วยเจ้าดูแลต้นไม้ เธอตอบ โอ้โห ขอบคุณครับ แต่พรุ่งนี้ผมเห็นจะไปยังไม่ได้ มีธุระจะเข้ากรุงเทพเสร็จแล้วล่ะครับ เขาว่า งั้นต้อมขอไปกรุงเทพด้วย ต้อมตาม โอ้ งั้นต้องไปขออนุญาตคุณนายก่อนนะครับ แล้วผมไปธุระไม่ใช่ไปเที่ยว ยอดขวัญบอก ไม่เป็นไรค่ะ ระหว่างเจ้าทำธุระ ต้อมจะเดินไปพาหุรัตซื้อของ ตามใจครับ ตามใจคุณต้อม แต่ผมพอจะเอาไอ้หนูมันไปด้วย แต่ผมจะเอาไอ้หนูมันไปด้วย เขากล่าวหัวเราะ โอ๊ย เอาอีกแล้ว ต้อมค้อนให้ ทำไมครับ ชายหนุ่มถาม ต้อมเกลียดมัน เธอตอบ ถ้าคุณต้อมเกลียดมัน คุณต้อมก็ไปกับผมไม่ได้ เพราะชีวิต เพราะที่ที่มีผมต้องมีไอ้หนูอยู่ด้วย เขาพูด โอ๊ย ทำยังกับตัวมันติดกับเจ้าอย่างนั้นแหละ เธอว่าพร้อมกับค้อนคม คนสนิทกันนี่ครับ ช่วยไม่ได้ เขาตอบ ทำไมคะ ช่วยจริงๆทำไมจะช่วยไม่ได้ เธอถาม ไม่มีทางครับ ไม่มีทาง ชายหนุ่มไม่ยอมแพ้เสน่ห์หญิง แหม ไม่อยากเชียว ต้อมสะบัดสะบิ้ง เออ แล้วจะไปไหนมาไหนไหมเนี่ย โอ้ย จบบทที่หกสิบเอ็ด